ฟองน้ำเหม็นเน่าขนาดนั้นยังกล้าใช้ แช่น้ำให้ชุ่มแล้วยัดเข้าไมโครเวฟ2 นาที เชื้อโรคตายเรียบ หัดรักความสะอาดซะบ้าง ร้อยด้ายไม่เข้าตาถั่วหรือไง เอาสเปรย์ฉีดผมพ่นปลายด้ายให้แข็งซะ แหย่ปุ๊บเข้าปั๊บ ง่ายแค่นี้เลิกงมโข่งได้แล้ว หมุนหาปลายเทปจนเวียนหัว ใช้เสร็จเอาคลิปหนีบกระดาษแปะหัวไว้สิ จะใช้ครั้งหน้าก็ดึงปุ๊บ เรื่องแค่นี้ต้องให้สอน รองเท้าคับกัดตีนแตก ใส่ถุงเท้าหนาๆยัดเข้าไป แล้วเอาไดร์เป่าลมร้อนอัด เดี๋ยวหนังก็ขยายเอง ทนเจ็บอยู่ได้เจ้าทึ่ม
บิดจนหน้าเขียวก็ไม่ออกหรอก
เอาช้อนงัดขอบฝาเบาๆให้ดัง ป๊อก สุญญากาศหลุดแล้วก็หมุนออกง่ายๆ
ใช้สมองอย่าใช้แต่แรง
ทำของร่วงอีกแล้ว เอาถุงน่องครอบหัวเครื่องดูดฝุ่นแล้วดูดซะ ของมันจะติดอยู่ปากถุง ไม่ต้องคลานหาให้เข่าด้าน สร้อยพันกันเป็นฝอยขัดหม้อ ทีหลังร้อยใส่หลอดกาแฟไว้ก่อนเก็บ ชาตินี้มันก็ไม่พันกัน รู้จักคิดล่วงหน้าซะบ้าง ทิ้งใบเสร็จมั่วซั่ว เดี๋ยวเงินก็หายหมดบัญชี เอาเจลล้างมือถูๆบนกระดาษซะ ตัวหนังสือหายวับไปเลย ปลอดภัยแล้ว จำใส่กะลาหัวไว้ คือไขผิดรูอยู่นั่นแหละ เอายาทาเล็บป้ายแยกสีดอกกุญแจซะ สีแดงรั้ว สีฟ้านอน จะได้เลิกยืนงงหน้าบ้านตัวเอง ใส่แมสแล้วแว่นฝ้าขึ้นมองไม่เห็นทาง เอาครีมโกนหนวดทาเคลือบเลนส์แล้วเช็ดออก ฝ้าไม่เกาะแล้ว เลิกเดินชนประตูสักที
คลิปนี้เต็ม 10 ให้กี่คะแนน